จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากเลยโยมสองข้างเลยมันรู้สึกว่าเดินดีโยมเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะเหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนที่เราเคยแข็งแรงอะค่ะ
อืม
ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ
3 ซองบอกแม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะ
ค่ะ อ่าฮะไหนลองทำดูสิคะว่าขัดสมาธิได้จริงหรือเปล่า
ก็เลยบอกว่าเนี่ย แม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม
โอ้โหนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลย
อาตมาก็ขอผู้แปลภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม อันนี้ก็จริงๆ ก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุ้มราคาโยม
ค่ะ
คุ้มราคาที่อาตมาก็ขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยมจริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยม
ค่ะ มันปวดแบบไหนคะปวดแบบลึกๆปวดแบบ
โอ้โห ปวดแบบอยากจะทุบภูเขาจริงๆ
แล้ววันนี้นะคะบุ๊กก็อยู่กับหลวงพ่อนะคะที่ฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะตัวนี้แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะวันนี้นะคะหลวงพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะว่า หลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนมีความประทับใจอะไรและอยากจะบอกญาติโยมในวันนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะเสียงจากหลวงพ่อกันนะคะ นมัสการค่ะหลวงพ่อ
ขอกอดขอเจริญพรนะโยมนะอาตมาก็พันธุปชัยคุณอาตโม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดที่จำพรรษาอยู่นะมา24พรรษาเนี่ยโยมนะ
ค่ะหลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้68อยู่
ก่อนที่จะหลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนค่ะหลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ
จะปวดหัวเข่านี่ทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปี49จะเริ่ม
อ๋อปี49เริ่มปวด
นี่ประมาณ 10กว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
ค่ะ หัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหมคะข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าก็ ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะเดินลำบากเหมือนเราสลอยในข้อเท้านี่ก็เหมือนเสียวเหมือนมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
เดินแล้ว อ๋อค่ะ
อาตมาก็จะซื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาแต่
เป็นมานานหรือยังคะอาการนี้ค่ะ
ประมาณอาการ10 กว่าปีแล้วโยม13 ปีได้ประมาณ
13ปีที่ทนทรมานทรมานมากเลยใช่ไหมคะแล้วมีการรักษายังไงบ้างคะ
ก็ปวดก็ซื้อยาก็ที่เขาโฆษณาอะไรก็ลองดู
ค่ะแล้วเป็นยังไงคะผลลัพธ์
ก็หายมั่งไม่หายมั่งเนี่ยโยม
หายบ้างไม่หายบ้างใช่ไหมคะ
ใช่โยม
แล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะมันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ดีนะประมาณฉันไป2
ค่ะ
กล่องก็10 กว่าแล้ว10 กว่า10 กว่าซองแล้ว
10กว่าซองค่ะ
ก็เริ่มดี
ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
เริ่มดี
เล่าให้ฟังนิดนึง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ใจ
ว่ารู้สึกว่าเดินดีโยมเดินไม่ค่อยเสียวนะซอง
ค่ะ หลวงพ่อคิดว่าสูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นแบบเร่งฟื้นฟูได้ไวไหมคะ
ดีโยมเป็นถูกเข้มข้นดีมาก
ดีนะคะ ค่ะนี่นะคะหลวงพ่อก็เป็นการยืนยันแล้วว่าเพียงแค่วันละ1ซองนะคะกินมา10ปี10วันก็ยังดีขึ้นนะคะคุณแม่มีอาการปวดกี่ปีแล้วคะ
มีมา8 ปีแล้วล่ะคุณลูก
8ปีแล้วเนาะแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากค่ะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้างนอกจากเข่ากุ๊บกับแล้ว
อา ใช่ มันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะ
อ๋อแสบร้อนด้วยค่ะคุณแม่คะ
ของแม่ อาแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ขึ้นมา สลักเพชรอะ
อ๋อค่ะ
เออ นั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับๆตื่นๆใช่
อืมค่ะ คือมันทรมานมันเจ็บมันแสบมันร้อนเนาะแล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะเห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ใช่ค่ะ ก็ เนี่ยเวลาลุกเนี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างงี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อยๆค่อยๆลุก
ค่ะค่ะ
เออพยุงพยุงเออพอเราลุกได้ไป
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งเออก็เดินง่ายแล้วบัดเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันตึงตึงแล้วก็ปวด
ค่ะ
เข่าแล้วก็ดังกึบกับกึบกับเนาะ
อืมค่ะ อ๋อคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ของน้องปุ๊กนี่แหละเอ
ค่ะ <chuckles> แล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับบุ๊กล่ะคะ
อ ก็อยากลองดูอะลูกเพราะว่าทรมานมากไงเป็นทรมานมากอืม
ค่ะ ทรมานมากค่ะ อืมเห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนน่ะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะคุณแม่ก็เลยตัดสินใจเลือกสินค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็น
ค่ะ ใช่ ใช่
บุ๊กสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจเนาะโอเคค่ะแล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไรคะ
ค่ะ ก็เลยมั่นใจ ซองที่3ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่3นะมันหมายถึงว่า1กล่องมันมี5ซองนะคะแต่คุณแม่ทานเพียงแค่3เกาะ3ซองนะคะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อหายปวด
หายปวด
แต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่อ๋อดีขึ้นมากค่ะ <chuckles> แล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นมากเลยล่ะ เออ ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนนี้นะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเห็นไหม
อาลองงอไหนลองให้คุณแม่ลองงอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
นี่ไง เนี่ย อ่า โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยกต้องช่วยอ๋อ
เออ <laughs> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ๋อค่ะ
สัก 3หรือ4ครั้งน่ะค่ะถึง
อ๋อค่ะ
จะว่าเออลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะแต่ตอนนี้สบายมาก
โอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะเป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลยอ้าวโอ้โฮ
ค่ะ ลุกได้อย่างรวดเร็วเลยตอนนี้ค่ะ
นี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะจากที่เมื่อก่อนเอี้ยวตัว
ค่ะ ค่ะ ใช
กว่าจะลุก่ได้นี่คือใช้เวลานานมากใช่ไหมคะ
เออหน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละ <chuckles> ค่ะ
อ๋อหน้าตาบิดเบี้ยวนะคะแล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าคุณแม่ขายของถ้าคุณแม่เข้าห้องน้ำเนี่ยถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะ
อือฮึ ลุกยากแล้วก็หาที่ดึงหาอะไรก็บอกลูกค้าไว้นะคะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะยายลุกยากอยู่ลูกรอแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะ
ลุกยาก ค่ะ อืม ค่ะอืมแต่ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาลุกได้เลย
ค่ะ โอ๊ยลุกได้เลยตอนนี้
การันตีว่าตัวนี้ดีจริง
ดีค่ะ
ค่ะ
ถ้าสำหรับดิฉันกินนะคะ
ค่ะ
100% เลยค่ะ
อ๋อดีมากๆเลย
ถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะเข่าแล้วก็ดังกึบกับ
ค่ะ
แล้วก็เส้นใต้ขาพับอ่ะ
ค่ะ
มันจะแข็งแล้วมันก็จะตึง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลูกค้าถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะ
ใช่ ค่ะ
ขอเชิญเลยนะคะขอเชิญเอาไปทาน
ค่ะ ปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ
<coughs> ที่จริงก็ปวดหลายที่แต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อหัวเข่าเนาะค่ะ
ตรง แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
รู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา3ปีเนาะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ครับ ทรมานมาก
แล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปตั้ง
ค่ะ
3-4 ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณ15 วัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ ก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า
ค่ะ
จะเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูน
อืม ค่ะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สาม
ค่ะ
ซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่3ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
มันรู้ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมี5
ค่ะ
ซองนะ
ค่ะ
ใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอเจอ5 ซอง
ค่ะ
ดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองที่สามกำลังกินอยู่ กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลืออยู่2 ซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โหผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัว ดีบุญไปแล้วดีบุญผงไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
เคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเรา ลองขึ้นตึก สูงสูง4 ชั้น5 ชั้นดูอ้าว
อือฮึ
ก็ดีนี่
เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะขึ้นได้เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆอ๋อค่ะตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
<laughs> ขึ้นได้สบาย เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได สบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะโอ้ค่ะ
ไม่ปวด เจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละ5,000 6,000 8,000อะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูล
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืมค่ะ
เจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะ
คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณ2 เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่
ค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไรคะ
ไม่ดี คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
5 ชุดหนึ่ง
ห กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย 100%นะ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะแล้วถ้าถามความประทับใจอะคะว่าตอนนี้อะค่ะคุณลุงมีความประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ
ก็ดีบูนนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
ให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มา100ผมก็ให้เต็ม100อะครับ
โอ้โฮ
ก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ครับนะครับก็ ในเมื่อทานดีบูนแล้วดีขึ้น นะครับก็ถือว่าอยากจะ สร้างคุณภาพ ก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูนกันนะครับหายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
โอ้โฮ
สั่งมากล่องที่สองก็
ค่ะ
รู้สึกเดินดีมากเลยขึ้นบันไดก็ไม่ขัดไม่ปวดแล้วก็ไม่ปกติเดินเนี่ยกรอบแกรบกรอบแกรบ
อืม อ๋อคะเสียงก๊อบแก๊บเป็นยังไงบ้าง
ไม่ กรอบแกรบนี่
มั่นใจไหมคะว่า ดีบูนดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อกันไหมคะ
เชื่อค่ะว่าดีบูลดีจริงเพราะเราเป็นคนทานเรารู้ว่ามันดีจริงค่ะ
เชื่อใช่ไหม อือฮึเราต้องสัมผัสเองเท่านั้นเองจะดีไม่ดีมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราลองหรือไม่ลองเท่านั้นเอง
ใช่ใช่เราต้องลอง
ฟังอย่างเดียวก็ไม่รู้เนาะ
ฟังอย่างเดียวไม่รู้ถ้าเรา
เป็นไงคะหลังที่จากได้ลองแล้วผิดหวังไหมคะ
ไม่ผิด
ดี
ใช่ก็ดีขึ้นมาบอกน่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะ
ดีมาก เออนี่นะคะใครที่ดูอยู่นะคะน่าจะสั่งกินตั้งนานนี่ก็คือเสียงจากผู้ใช้จริง
ใช่ ใช่บอกโอ้คิดมาตั้งนานว่าน่าแล้วก็น่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะว่ามันจะได้ไม่ต้องทรมาน
ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะช่วยในเรื่องอะไรนะคะก็คือช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่านะคะกระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะภาวะที่เกี่ยวกับกระดูกเสื่อมนะคะดีบูนช่วยฟื้นฟูได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ถ้าท่านนะคะ เห็นผ่านหูผ่านตามาเยอะแล้วแหละนะคะว่ามีหลายๆเคสนะคะออกมารีวิวว่าสินค้าดีจริงนะคะซึ่งสินค้าตัวนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะแล้วนะคะวันนี้นะคะบุ๊กจะตอกย้ำนะคะว่าเมื่อเรามั่นใจแล้วเราอยากจะซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนหรือว่าดีบูเน่นะคะทุกท่านนะคะมีความมั่นใจในสินค้าและเห็นรีวิวออกมาเยอะแยะมากมายนะคะแต่วันนี้ท่านจะเลือกซื้อกับใครล่ะคะที่จะได้สินค้าของแท้มันมีของปลอมนะคะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กจะมาตอกย้ำนะคะว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะได้ของแท้แน่นอนและวิธีการดูของแท้มีอะไรบ้างค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะข้อ1เลยนะคะการที่เราจะซื้อสินค้ากับใครสักคนนะคะคนนั้นเขาจะต้องมีความรู้นะคะแล้วก็ตัวสำนักงานใหญ่นะคะมีการอบรมนะคะให้กับตัวแทนจำหน่ายนะคะที่จะขายผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะมีการอบรมนะคะหลังจากที่จบการอบรมนะคะก็จะมีการออกใบประกาศเขาเรียกว่าบัตร SA เพื่อเป็นการการันตีว่าจบหลักสูตรนะคะในการที่จะขายอาหารเสริมตัวดีบูนนะคะ สำนักงานใหญ่ของเรานะคะอยู่ที่ไหนหลายๆคนอาจจะสงสัยและมีคำถามกันตลอดทุกครั้งที่โทรมาถามนะคะสำนักงานใหญ่เราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะตั้งอยู่ที่มีนบุรีชื่อว่าตึกวานทองนะคะทุกท่านเริ่มมั่นใจแล้วว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะได้ของแท้แน่นอนแล้ววิธีการดูของแท้ล่ะดูยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะหากใครพลาดเนี่ยท่านอาจจะได้ของปลอมนะคะหลายๆคนถามว่าเอ้ามีของปลอมด้วยใช่ไหม ตอบได้เลยว่ามีนะคะ วันนี้นะคะต้องดูให้จบคลิปนะคะ แล้วจะได้ทราบเลยว่าทุกท่านนะคะ ได้รับสินค้าของแท้แน่นอนดูจากอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ สินค้าตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ต้องเป็นกล่องสีเขียวแบบนี้นะคะ สีเขียวแบบนี้เลยนะคะ สีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็หน้ากล่องเนี่ยเมื่อก่อนนะคะ จะมีรูปคนนะคะ หลายๆ คนสงสัยว่าเอ๊ะที่รีวิวไปบางทีมันเป็นรูปคนอยู่แต่ณปัจจุบันนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ มีการเปลี่ยนรูปแบบซึ่งหน้ากล่องที่ทุกท่านได้ไปจะเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่าทุกท่านได้รับตัวล็อตใหม่ล่าสุดนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ มาดูกันอีกนะคะว่าสินค้าของแท้ดูได้จากอะไรบ้าง ตัวนี้เลยค่ะ เรียกว่าบาร์โค้ดนะคะ ตัวนี้นะคะซูมมาหน่อยค่ะนะคะ ตัวนี้บาร์โค้ดนะคะสำคัญยังไงนะบาร์โค้ดตัวนี้นะคะจะสามารถเช็คกับทางบริษัทได้เลยนะคะว่าตัวแทนคนไหนนะคะที่เบิกสินค้าไปนะคะ อย่างที่บุ๊กได้แจ้งไปเมื่อข้างต้นนะคะ ใครที่จะจัดจำหน่ายตัวแทนท่านไหนที่จะจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนั่นต้องผ่านการรับรองจากทางบริษัท เวลาที่เรายิงเข้าไปปุ๊บนะคะ รหัส ตัวแทนจะขึ้นทันที ถ้าไม่มีบอกได้เลยนะคะ ว่าท่านได้สินค้าของปลอมแน่นอนนะคะ อันตรายมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะ จุดนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ของแท้ต้องมีบาร์โค้ดนะคะ อันดับต่อไปนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า สิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องดูนะคะ ที่จะได้รับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนมีอะไรบ้าง หลายๆคนนะคะ สงสัยแล้วก็อยากได้คำตอบที่ชัดเจนว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ มีอย.หรือเปล่านะคะอย.นะคะจะระบุไว้ที่ ด้านข้างตัวนี้นะคะ มีอย.ชัดเจนมั่นใจได้เลยค่ะ สินค้าได้รับการรับรองนะคะค่ะ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะซื้ออะไรเข้าไปทานในร่างกายเนี่ย เราจะเป็นจะต้องดูวันหมดอายุนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ต้องดูนะคะวันเดือนปีที่ผลิตนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าของเรานะคะมีวันเดือนปีที่ผลิตและระบุชัดเจนว่าอยู่ได้ 2 ปีฉะนั้นนะคะ ใครที่ซื้อไปแล้วก็ดูตัวนี้ด้วยเนาะนะคะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะจะตามที่พวกสังเกตเลย 1 เลยมีบาร์โค้ดนะคะ 2 มีอย.นะคะ 3 วันเดือนปีที่ผลิตนะคะ แล้วก็จะเป็นป้ายกลมๆตัวนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เรียกว่าป้ายโฮโลแกรมที่ระบุนะคะ ชื่อบริษัทก็คือบริษัท D Network Worldwide นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะนะคะ ตัวนี้แล้วก็นะคะอีกตัวหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ กล่องที่ออกไปจากสำนักงานใหญ่ที่ออกไปจากบุ๊กไปนะคะ จะต้องเป็นกล่องที่มีกระดาษพลาสติกซีลอย่างแน่นหนา คือซีลแน่นเลยนะคะ สังเกตนะคะ เวลาที่เคอรี่หรือว่าเจ้าที่ไปส่งนะหรือว่าเราแกะออกมานะคะ ถ้าเกิดมีการแกะแบบตัวพลาสติกออกเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้รับสินค้าของแท้แล้วนะ เพราะว่าของแท้ต้องซีลอย่างแน่นหนา
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา